ทธิวโพสต์ภาพน้องเดมี่หวังกลับไปลูกจะไม่ลืมหน้าพ่อค่ะ ยังคงรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลด้วยกันทั้งคู่สำหรับคู่สามีภรรยาแมทธิวดีนและลิเดียสลันรัตน์ซึ่งทำให้ทั้งสองคนมีความจำเป็นต้องห่างจากลูกน้อยอย่างน้องดีแลนและน้องเดมี่จนกว่าจะรักษาตัวหายขาดและกลับไปใช้ชีวิตปกติได้ค่ะหัวอกคนเป็นพ่อเป็นแม่อย่างหนุ่มแมทธิวและสาวลิเดียที่ตอนนี้ต้องห่างลูกๆทั้งสองคนหลังจากที่ทั้งคู่เข้ารับการรักษาด้วยอาการการติดโควิด สิบเก้า ซึ่งทางด้านหนุ่มแมทธิวเองก็มีแนวโน้มที่ดีขึ้นเรื่อยๆ ก่อนหน้านี้แมทธิวบอกว่าถ้ากลับบ้านแล้วจะไปฟัดเด็กๆทั้งวันทั้งคืน ส่วนสาวลิเดียเองก็โพสต์รูปลูกๆด้วยความคิดถึงเช่นกันค่ะ ก็ต้องขอเป็นกำลังใจให้กับทั้งคู่ด้วยค่ะ